พระโพธิสัตว์กวนอิม หรือ พระอวโลกิเตศวรมหาโพธิสัตว์ จึงเป็นที่เคารพสักการะของพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย พระองค์เป็นที่พึ่งของสัตว์โลกทั้งปวง ทรงเป็นผู้มีเมตตากรุณาช่วยปลดเปลื้องทุกภัยของสัตว์โลก ทั่วไตรภูมิ และทรงปฏิบัติเช่นนี้เป็นนิจศีล การสักการะบูชา พระมหาโพธิสัตว์กวนอิม อวโลกิเตศวร ควรจะต้องถวายน้ำเปล่าหนึ่งแก้วด้วย และจะต้องประพฤติปฏิบัติ ตั้งตนให้อยู่ในธรรมตามรอยของพระองค์ ด้วยการละเลิกสิ่งต่างๆดังนี้ 1. มันถือศีลกินเจ ระหว่างกินเจ ต้องงดคำพูดหยาบคาย หากพูดไป ก็ถือว่าเจขาดแล้ว 2. แม้ไม่ได้กินเจ ควรงดการกินเนื้อวัวและเนื้อสุนัข ผู้ใดกินเนื้อสุนัขและเนื้อวัว สวรรค์รังเกียจ 3. พบเจองานบุญงานกุศลที่ใด มีใจร่วมบุญ ไม่แบ่งแยกนิกาย จะได้ขึ้นสวรรค์ 4. อย่าละเมิดกฎสวรรค์ ต้องยึดมั่นในความจงรักภักดีต่อชาติบ้านเมือง 5. ไม่พูดจาส่อเสียดตำหนิศาสนาอื่นให้เป็นบาป 6. เอื้อเฟื้อต่อเด็กๆสตรี และคนชราเสมอ ในทุกหนทุกแห่ง รวมทั้งผู้พิการด้วย 7. จะมิได้ขึ้นสวรรค์หากฝักใฝ่ในการเที่ยวแหล่งเริงรมย์ 8. ถ้าไม่เซ่นไหว้บรรพบุรุษ ไม่เซ่นไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ และเมื่อถึงวันตรุษศาสตร์ จะสิ้นบุญบารมี มิมีวันได้ขึ้นสวรรค์ 9. มันกราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ฟ้าดินเมตตา จะมีบุญบารมีเหลือล้น หลักธรรมเจ้าแม่กวนอิมเสริมสร้างบุญบารมี 1. มีจิตใจหนักแน่นมั่นคง มีความตั้งใจจริง ยากท้อถอย 2. เป็นคนมีปณิธานยิ่งใหญ่ เสียสละได้เพื่อส่วนรวม 3. รู้จักปล่อยวางไม่ยึดมั่นถือมั่นว่าทุกอย่างเป็นของตน 4. มีจิตใจเอื้ออารีต่อทุกคน เมตตาปราณีต่อสรรพสัตว์ 5. มีความขยันบากบั่น ไม่เกียจคร้านรอโชคชะตา 6. เป็นคนมีศีลมีธรรม เคร่งครัดศีลห้า 7. มันทำบุญสร้างกุศล ประพฤติแต่คุณงามความดี 8. รู้จักแยกแยะได้ว่าสิ่งใดดีงามสิ่งใดชั่วช้า 9. มีความอดทนมีสติรอบคอบ ไม่หุนหันพลันแล่น 10. มีจิตใจสงบเยือกเย็นมีสมาธิ 11. นอบน้อมถ่อมตนเคารพผู้ใหญ่ 12. ไม่แบ่งชนชั้นเชื้อชาติศาสนา 13. มีกิริยามารยาทงดงามต่อคนทั้งหลาย 14. มีความซื่อสัตย์ต่อคู่ชีวิตของตน และต่อมิตรสหาย 15. มีความกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดา 16. เป็นคนดีของชาติบ้านเมือง ประพฤติตนเคารพกฎบ้านเมือง ผู้ที่หมั่นสวดมนต์ภาวนา อธิษฐานจิต น้อมรำลึกถึงพระโพธิสัตว์กวนอิม หมั่นกราบไหว้บูชาขอพรจากพระองค์ จะเกิดมงคลชีวิตจากการสักการะบูชา เจ้าแม่กวนอิม ไม่ว่าจะบูชาปางใดก็ล้วนแล้วแต่เกิดผลเหมือนกันทุกประการ ชีวิตจะประสบความสุขความเจริญยิ่งขึ้น พ้นจากทุกภัยนานา ด้วยเพราะเจ้าแม่กวนอิม ทรงเป็นพระโพธิสัตว์ ผู้เปี่ยมด้วยพระมหาเมตตาคุณ จักทรงปัดเป่าทุกโศกให้แก่มวลมนุษย์ แต่ทั้งนี้ผู้บูชาและขอพรพระองค์นั้น ต้องตั้งมั่นอยู่ในความดีงามเสมอ จึงจะได้สิริมงคลชีวิต ให้มีความสุขความสำเร็จ และหมดเคราะห์ภัยทั้งหลายได้โดยพลัน จากบางตำราของความเชื่อทางฝ่ายมหายาน ได้บันทึกถึงพระคาถาศักดิ์สิทธิ์ ที่หากเมื่อผู้ตกทุกข์ได้ยากผู้ใด ได้สวดภาวนา พระคาถาบูชาเจ้าแม่กวนอิม และน้อมรำลึกถึงพระองค์แล้ว ก็จะพ้นจากทุกข์ภัยได้โดยเร็ว ทุกภัยนานาประการที่พระแม่กวนอิม ทรงโปรดสรรพสัตว์และมวลมนุษย์ทั้งหลายมีดังนี้ 1. ให้รอดพ้นจากโจรผู้ร้าย หมายถึงทั้งโจรที่จะมาปล้นชิงเอาของเรา และหมายรวมถึงความโลภโกรธหลงของเราเอง ที่เป็นเสมือนโจรปล้นความสุข ความเจริญของชีวิตตัวเราเอง โจรภัยคำว่าโจร หมายถึงโจรแห่งอารมณ์ฟุ้งซ่าน หาใช่โจรธรรมดาไม่ โจรชนิดนี้ไม่มีตัวตน ปล้นอย่างเงียบๆและใจเย็น ผู้ถูกปล้น มีสติเพลิดเพลินหลงไหลทรัพย์สินเงินทองสมบัติหมดเปลือง ถูกขนของออกจากบ้าน โดยการปล้นทีละน้อย จนหมดเนื้อหมดตัว 2. ให้รอดพ้นจากไฟอัคคีภัย ณ ที่นี้หมายถึง 1. โลภะอัคคี 2. โทสะอัคคี 3. โมหะอัคคี ไฟชนิดนี้อันมีนามว่า อัคคีแห่งกิเลสราคะ แม้จะเอาน้ำในมหาสมุทรดับก็ไม่ได้ผล อัคคีชนิดนี้ลุกลามแผ่ไพศาลครอบงำมนุษย์ ถึงขนาดเจ้าโลภะโทสะโมหะ ก็เข้าบงการจิตใจ ผู้ที่เจริญพระคาถาของพระกวนอิมจะเกิดประโยชน์คือ 1. อัคคีภัยแห่งราคะจะดับได้ด้วยสันติคุณ 2. อัคคีภัยแห่งโทสะจะดับได้ด้วยปัญญาคุณ 3. อัคคีภัยแห่งโมหะจะดับได้ด้วยปัญญาคุณ หมายถึงทั้งอัคคีภัยและไฟกิเลสในจิตวิญญาณตน 3. ให้รอดพ้นภัยจากน้ำ และยังรวมถึงให้พ้นจากทะเลแห่งความทุกข์ พ้นจากการโศกเศร้าเสียน้ำตาอีกด้วยอุทกภัย หมายถึงทะเลทุกข์ ซึ่งเรียกกันในพระพุทธศาสนา สัตว์อุปมาดังผู้อาศัยอยู่ในเรือน้อย ลอยลำ ร่อนเร่พเนจร อยู่ในกลางทะเล อันเป็น วัฏฏะสงสาร เวียนเกิด เวียนตาย อยู่ในโลก คือการเกิดแก่เจ็บตาย 4. ให้รอดพ้นจากคมมีดและอาวุธร้ายทั้งหลาย หมายถึงสิ่งชั่วร้าย ที่จักชักจูงไปในทางที่ผิดอีกด้วย 5. ให้รอดพ้นภัยอันตราย จากการตกที่สูง 6. ให้รอดพ้นจากโทษทัณฑ์อาญาทั้งปวง 7. ให้รอดพ้นจากการถูกคุมขังและการจองจำ 8. ให้รอดพ้นจากคำสาปแช่ง และการถูกวางยาพิษร้าย 9. ให้รอดพ้นภัยอันตรายจากภูตพรายและปีศาจ 10. ให้รอดพ้นจากพายุและมรสุมอันน่ากลัว 11. ให้พ้นทุกข์พ้นเคราะห์ที่เบียดเบียนชีวิต 12. ให้พ้นจากทุกข์แห่งการเจ็บป่วย 13. ให้บังเกิดปัญญาสว่างไสว 14. ให้จิตใจยึดมั่นในความเมตตาเสมอไป 15. ให้มีชัย และฟันฝ่าทุกภัยต่างๆได้ 16. ให้มีสติแจ่มใส นำตัวเองให้พ้นจากกิเลสตัณหาต่างๆ 17. ให้เป็นที่เกรงขามของผู้คน ให้มั่นคงด้วยคุณธรรม และศีลธรรมทั้งปวง 18. ให้มีชัยเหนือศัตรูผู้ปองร้าย 19. ให้หมดเคราะห์หมดโศก ประสบแต่ความสุขสำราญ และมีความสำเร็จรุ่งเรืองสืบไป การสวดมนต์พระคาถาบทต่างๆเพื่อบูชาและขอพรเจ้าแม่กวนอิมนั้น เป็นที่ศรัทธากันมากว่าจะได้อานิสงส์แรงนัก เป็นการสร้างสมบุญบารมีอีกทางหนึ่ง และมีผลให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองหมดเคราะห์หมดโศก หายจากโรคภัยทั้งปวงอีกด้วย หากยามใดเกิดภาวะยากลำบาก พบเจอเหตุฉุกเฉินที่ทำให้เกิดตระหนกตกใจเสียขวัญ เกิดความขัดข้อง หรือเกรงว่าจะเกิดภัยอันตราย ให้ตั้งจิตเป็นสมาธิ ระลึกถึงองค์พระแม่กวนอิม และเจริญภาวนาด้วยบทสวดมนต์ย่อ ขอความปลอดภัยในสถานการณ์ฉุกเฉินดังนี้ คเต คเต ปาระคเต ปาระสังคเต โพธิสวาหา บทนี้เป็นบทย่อสำหรับสวดมนต์ขอสติ และพลังใจให้เข้มแข็งมั่นคง ในยามพบเจอเหตุการณ์ฉุกเฉิน บทสวดมนต์ย่อนี้ ให้สวดซ้ำหลายๆจบ จนเกิดสำฤทธิ์ผลดังที่ตั้งจิตไว้